วันนี้มาดูโตโยต้าครับ เป็นโตโยต้า ไฮลักซ์นะไฮลักซ์นะครับ
ร้านนี่ไง
คันนี้ขายอยู่ 95,000ครับ 95,000นะ ไฟแนนซ์ยังจัดอยู่ครับไฟแนนซ์จัดให้ ไฟแนนซ์จัดให้ประมาณ60,000 กว่านะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูรอบคันหน่อยครับผม รถดีครับภาษีไม่ขาดนะครับผม2567นะครับ เป็นรถแคป หัวแคปนะครับ บอดี้ รอบคันก็ประมาณนี้เลยครับผมใช้ยางขอบเท่าไหร่
มากันไม่ได้อยู่ไม่ได้สตาร์ทมันเลยนี่
ยางขอบ 14 ครับ เครื่องยนต์
เขาหัวก็ไม่ติดใช่ไหม
2L นะครับ 2L เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับผม ระบบเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้น่าจะมีคอมแอร์มีอะไรครบเนาะ ไม่มีก็คือ
แอร์ฉ่ำเลยค่ะ
แอร์เย็นนะ
แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ
ไม่มีอย่างเดียวคือ power ไม่มี
ใช่ค่ะเป็นซาวเยอร์
อ๋อ power ครับ power
เดี๋ยวเอาอันนี้มาพ่วงแป๊บนึงบังจำแป๊บนึงนะ
ครับ รอบคัน ยังสวยอยู่ ตัวนี้มี liner ด้วยนะครับ ทะเบียนบน1468สุรินทร์ นะครับ อันนี้ให้ดูรอบคันก่อนครับทุกคน รอบคัน โอ้ภายใน นี่ หุ้มเบาะอย่างดีเลยนะครับสีขาว โทนสีนี้นี่ โอ้โหยังสวยอยู่ครับ ยังสวยอยู่ ภายในก็เป็นรุ่นจอโค้งนะรุ่นจอโค้งนะครับ จอโค้ง ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะเป็นรุ่น จอโค้งคือนะครับจะโค้งมนสวยงามนะครับผม จะไม่ใช่จอเหลี่ยมนะตัวนี้นะครับ 2L เครื่อง 2L เข็มใหม่เท่าไหร่ 562,199 กิโลนะครับ 500,000 กว่ากิโลแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเปิดไม่ได้นะเป็นรุ่นดั้งเดิม ก็เวลาจะขึ้นก็ ขยับเบาะเอาครับผมภายในก็ โอเคอยู่ครับผมสวย นะถือว่าเบาะยังสวยมากครับยังไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีขาดนะครับ ทำมาดีมากครับผมด้านบนก็ หุ้มมาอย่างดีเลยนะทุกคน กระจกเป็นกระจก อัตโนมือนะครับ หมุนมือเอานะครับผมใช้งานได้ครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยครับผม ติดฟิล์มมา เพิ่งติดมาด้วยนะครับผมฟิล์มใหม่ๆเลยนะครับ มาดูช่วงล่างครับผม ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับ สี มีผุไหมเอ่ย ช่วงล่างก็ต้องเน้นนะครับผม FC ที่ชมนะครับ คัสซีครับผม อีกฝั่งหนึ่งครับผม คัสซีดีมากครับคันนี้ ถือว่าโอเคครับสมราคาอยู่ครับผม 90,000 กว่าก็ สมราคาครับผมตัวนี้ครับ แหมถ้าได้ power นี่แจ๋วเลยครับ เอาใครสนใจรุ่นนี้ก็ ไฟแนนซ์จัดให้ครับ เดี๋ยวเช็คดูเครื่องก่อนนะเช็คดูเครื่องก่อนเมื่อกี้แบตเตอรี่น่าจะหมดนะครับ เครื่องยนต์เนี่ย ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ต้องเช็คดูว่า BI หรือเปล่า น้ำดันไหม นะ แล้วก็เช็คดูแอร์นะครับ คอมแอร์นี่ก็ยังใหม่อยู่นะคอมแอร์นี่ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับผม จอดไว้นานหน่อย แบตอาจจะเสื่อมครับ เอาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อน
ภายใน ตรงเดียวข้างหน้านะ ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่
เอาพร้อม ไฟแรงครับไฟแรง สตาร์ทติดง่ายครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ไม่ ไฟยังอยู่นี่เพราะสตาร์ทง่ายเลยครับผม ฟังเสียงเครื่องนี่ยังโอเคอยู่ยังนิ่มอยู่ครับผม มาดูครับ โอ้อันนี้เครื่องยังฟิตอยู่ครับผม เครื่องยังฟิตอยู่ครับ ไม่มีไอครับไม่มีดัน น้ำดันได้พี่ <coughs> น้ำไม่ดันด้วย น้ำนิ่งเลย <laughs> เขาฟิตเครื่องมาใหม่ป่ะ เครื่องฟิตมาใหม่ป่ะ
ใช่ใช่
เครื่องยังดีอยู่นะ เครื่องยังดีอยู่ ไม่มีไอเลย แอร์ใช้ได้ไหม
แล้วก็เย็น
แอร์เย็นอยู่นะ เครื่องเสียงได้ใช้ได้ไหมเครื่องเสียงอะไรเนี่ย
ไม่แน่ใจ
<laughs> ติดไหม อ๋อโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลย แอร์เย็นครับ แน่นอนมากมีระบบอะไรพิเศษไหมคันนี้ แตรเป็นไง แตร <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ มากับรถอยู่ไฟเลี้ยวอะไรใช้ได้หมดเนาะ พร้อมขับกลับ ครับ เอาทุกอย่างโอเคครับผมเครื่องดีคัสซีสวยครับ กระบะก็ไม่มีผุนะครับผมที่เป็น liner มาให้ด้วยนะครับ เนี่ย ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ สังเกตดูได้ครับผมเนี่ย ในพี่ขับเดินหน้าถอยหลังให้ผมดูหน่อย อ่ะ เบรกดีครับ เบรกดีมาก เอาแบบนี้พร้อมใช้ครับ โอเคโอเค เอาใครสนใจคันนี้ก็โทรมาครับ 0808432910 ครับผม 95,000 บาทครับ ไฟแนนซ์จัดให้ครับผม 63,000 อ่ะอีก30,000กว่าก็เอามาติดกับทางไฟแนนซ์นะครับผม ไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเนาะ ลูกค้าทุกจังหวัดสามารถซื้อได้ โอเค เอาละท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสนใจก็มาดูกันนะครับผมมาบ๊ายบายสวัสดีครับ